สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับผมว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้าบัญชี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตยอดเงินล่าสุดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทำเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับรายได้นะครับที่ได้รับจากการทำเงินฟรีบนมือถือเพียงแค่เรานะครับดูคลิปวิดีโอจาก YouTube เนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้ใครที่มีมือถือ Android นะครับให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า CashTube นะครับใครที่มีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าไปทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่มีแอปสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของการทำเงินเดี๋ยวผมจะอัปเดตเบื้องต้นในการใช้งานในแอปนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับให้เรามากดที่เมนูที่สามนะครับคำว่าเป็นเจ้าของเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้มันมีคำว่าโบนัสรหัสเชิญกดเข้าไปในส่วนของโบนัสรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือว่าไม่กรอกหรือว่าไม่รับก็สามารถถอนเงินได้นะในการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนสามารถรับเพิ่มเติมได้ถึง สามพัน เหรียญทองในการกรอกรหัสโค้ดหรือว่า ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดมาให้ในส่วนของรหัสโค้ดของผมเนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับอยู่ที่ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยเนาะต่อมานะครับในส่วนของการอัปเดตรายได้ล่าสุดที่ผมทำเงินมานะครับจากการทำเงินเนี่ยก็ทั้งการดูคลิปวิดีโอแล้วก็เปิดกล่องการทำภารกิจแล้วก็การแนะนำเพื่อนตอนนี้ยอดเงินรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด สตางค์ถามว่าตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทำนานไหมก็ค่อนข้างนานตั้งแต่ที่ผมถอนเงินไปล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้เลยในการทำเงินถ้าคุณอยากมีรายได้เยอะเท่านี้เนี่ยคุณจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองเพราะว่าเป็นการทำที่เร็วที่สุดและก็เยอะที่สุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมก็เก็บสะสมมานะครับเพราะว่าผมอยากจะทำการถอนเงินดูที่ หนึ่ หนึ่งพันหกร้อย บาทในส่วนของ TrueMoney Wallet นะ หนึ่งพันหกร้อย บาทสูงสุดนะครับตอนนี้ก็ขาดอีกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถึงจะทำการถอนได้เนาะก็มันใช้แปดล้านคะแนนนะครับผมก็ทำการดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของการถอนเงินล่าสุดนะครับการถอนเงินล่าสุดเนี่ยผมทำการถอนไปในเดือนเจ็ดนะครับวันที่สิบสี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สี่เดือนแปดนะครับผมอ่ะก็คำนวณดูนะว่าใช้เวลากี่วันนะครับในการทำเงินยอด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับต่อมาวิธีการทำเงินนะครับกดมาที่วิดีโอนะครับคือเมนูที่หนึ่งเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับทั่วไปใน YouTube เลยแต่ถ้าเราอยากจะค้นหาคลิปที่เราอยากดูหรือว่าช่อง YouTube ที่เราอยากดูเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ชื่อด้านบนตรงนี้ได้เลยอย่างเช่นช่องของผมนะครับเราก็ค้นหาได้เลยนะนะครับพิมพ์ชื่อค้นหาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นคลิปวิดีโอจากช่องอของที่เราพิมพ์ลงไปนะครับนี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าที่ลงไว้นานแล้วนะครับสามเดือนหนึ่งปีแปดเดือนนะครับหรือว่าล่าสุดเมื่อสิบสี่วันหรือว่าหนึ่งวันที่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราประมาณนี้เลยนะก็ลองเข้ามาค้นหาดูได้นะครับในการดูคลิปวิดีโอนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อหรือว่ากดดูตรงหน้าจอหลักตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจากช่องก็มาดิครับนะครับกดเข้าไปนะในส่วนของ Joker Family นะครับผมเป็นรายการก็มาดิครับเนาะพอเรากดเข้ามาดูนะครับมันก็จะได้รับกล่องตรงนี้นะครับผมกล่องตัวนี้ผมมีเก้าสิบกว่ากล่องผมเปิดไปหมดแล้วนะครับวิธีการเปิดกล่องโดยที่ไม่ต้องรอโฆษณาเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับนี่ครับพอเราได้รับมาหนึ่งกล่องเนี่ยเราก็เอาไปเปิดเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับจากการดูคลิปวิดีโอเราก็ดูไปเรื่อยๆนะตามความยาวของคลิปวิดีโอเลยส่วนใครที่ชอบฟังเพลงนะครับตอนที่เราเล่นเกมตอนที่เราทำงานทำการบ้านอะไรประมาณนี้เราก็สามารถกดเลือกค้นหาเพลงแล้วก็เปิดเพลงฟังได้เลยเนาะผมมีหนึ่งกล่องแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เมนูที่สองนะครับมันก็จะมีการเปิดกล่องตรงนี้ด้านบนเห็นไหมหนึ่งกล่องนะครับกดเข้ามานะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับจากการสุ่มคะแนนเนาะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ส่วนภารกิจอื่นๆตรงหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการรับคะแนนได้เลยจากการเล่นแล้วก็ทำภารกิจนะครับสำหรับคนที่เวลาเปิดกล่องแล้วไม่อยากให้โฆษณามันขึ้นนะครับอยากจะเปิดกล่องได้ทีเดียวหมดเลยเนี่ยเปิดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องมีโฆษณามาคั่นนะครับก็ให้เรามากดที่เมนูเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าในส่วนของโบ วี ไอ พี นะครับในส่วนของโบนัส วี ไอ พี นะครับก็ให้เรานะครับนี่ครับกดวิดีโอโฆษณาฟรีนะกดเข้าไปนะนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เลือกจำนวนนาทีนะครับในการที่จะไม่ให้โฆษณามันขึ้นตอนที่เราเปิดกล่องเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องใช้คะแนนนะในการแลกเปลี่ยนนะครับก็ลองคำนวณดูว่ามันจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มในการใช้คะแนนตรงนี้ในการแลกเปลี่ยนโดยที่ไม่ให้โฆษณามันขึ้นนะครับก็ลองทำดูได้เนาะก็วิธีการใช้งานประมาณนี้นะครับแล้วก็ยอดเงินที่ผมทำมาก็ได้ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะรอดูนะครับในส่วนของ หนึ่งพันหกร้อย บาทจะมาถอนเงินให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้ ใครที่มีมือถือ Android นะครับให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า CashTube นะครับใครที่มีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าไปทำเงินได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดู วิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ในส่วนของการทำเงินเดี๋ยวผมจะอัปเดตเบื้องต้นในการใช้งานในแอปนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับให้เรามากดที่เมนูที่สามนะครับคำว่าเป็นเจ้าของเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้มันมีคำว่าโบนัสรหัสเชิญกดเข้าไป ในส่วนของโบนัสรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือว่าไม่กรอกหรือว่าไม่รับก็สามารถถอนเงินได้นะในการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนสามารถรับเพิ่มเติมได้ถึง สามพัน เหรียญทอง ในการกรอกรหัสโค้ดหรือว่า ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดมาให้ ในส่วนของรหัสโค้ดของผมเนี่ยเพื่อนๆจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับอยู่ที่ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยเนาะต่อมานะครับในส่วนของการอัปเดตรายได้ล่าสุดที่ผมทำเงินมานะครับจากการทำเงินเนี่ยก็ทั้งการดูคลิปวิดีโอแล้วก็เปิดกล่องการทำภารกิจแล้วก็การแนะนำเพื่อนตอนนี้ยอดเงินรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด สตางค์ถามว่าตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทำนานไหมก็ค่อนข้างนานตั้งแต่ที่ผมถอนเงินไปล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้เลยในการทำเงินถ้าคุณอยากมีรายได้เยอะเท่านี้เนี่ยคุณจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองเพราะว่าเป็นการทำที่เร็วที่สุดและก็เยอะที่สุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมก็เก็บสะสมมานะครับเพราะว่าผมอยากจะทำการถอนเงินดูที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทในส่วนของ TrueMoney Wallet นะ หนึ่งพันหกร้อย บาทสูงสุดนะครับตอนนี้ก็ขาดอีกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถึงจะทำการถอนได้เนาะก็มันใช้แปดล้านคะแนนนะครับผมก็ทำการดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของการถอนเงินล่าสุดนะครับการถอนเงินล่าสุดเนี่ยผมทำการถอนไปในเดือนเจ็ดนะครับวันที่สิบสี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สี่เดือนแปดนะครับผมอ่ะก็คำนวณดูนะว่าใช้เวลากี่วันนะครับในการทำเงินยอด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับต่อมาวิธีการทำเงินนะครับกดมาที่วิดีโอนะครับคือเมนูที่หนึ่งเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับทั่วไปใน YouTube เลยแต่ถ้าเราอยากจะค้นหาคลิปที่เราอยากดูหรือว่าช่อง YouTube ที่เราอยากดูเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ชื่อด้านบนตรงนี้ได้เลยอย่างเช่นช่องของผมนะครับเราก็ค้นหาได้เลยนะนะครับพิมพ์ชื่อค้นหาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นคลิปวิดีโอจากช่องอของที่เราพิมพ์ลงไปนะครับนี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าที่ลงไว้นานแล้วนะครับสามเดือนหนึ่งปีแปดเดือนนะครับหรือว่าล่าสุดเมื่อสิบสี่วันหรือว่าหนึ่งวันที่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราประมาณนี้เลยนะก็ลองเข้ามาค้นหาดูได้นะครับในการดูคลิปวิดีโอนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อหรือว่ากดดูตรงหน้าจอหลักตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น จากช่องก็มาดิครับนะครับกดเข้าไปนะในส่วนของ Joker Family นะครับผมเป็นรายการก็มาดิครับเนาะพอเรากดเข้ามาดูนะครับมันก็จะได้รับกล่องตรงนี้นะครับผมกล่องตัวนี้ผมมีเก้าสิบกว่ากล่องผมเปิดไปหมดแล้วนะครับวิธีการเปิดกล่องโดยที่ไม่ต้องรอโฆษณาเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับนี่ครับพอเราได้รับมาหนึ่งกล่องเนี่ยเราก็เอาไปเปิดเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับจากการดูคลิปวิดีโอเราก็ดูไปเรื่อยๆนะตามความยาวของคลิปวิดีโอเลยส่วนใครที่ชอบฟังเพลงนะครับตอนที่เราเล่นเกมตอนที่เราทำงานทำการบ้านอะไรประมาณนี้เราก็สามารถกดเลือกค้นหาเพลงแล้วก็เปิดเพลงฟังได้เลยเนาะผมมีหนึ่งกล่องแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เมนูที่สองนะครับมันก็จะมีการเปิดกล่องตรงนี้ด้านบนเห็นไหมหนึ่งกล่องนะครับกดเข้ามานะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับจากการสุ่มคะแนนเนาะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ส่วนภารกิจอื่นๆตรงหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการรับคะแนนได้เลยจากการเล่นแล้วก็ทำภารกิจนะครับสำหรับคนที่เวลาเปิดกล่องแล้วไม่อยากให้โฆษณามันขึ้นนะครับอยากจะเปิดกล่องได้ทีเดียวหมดเลยเนี่ยเปิดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องมีโฆษณามาคั่นนะครับก็ให้เรามากดที่เมนูเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าในส่วนของโบ วี ไอ พี นะครับในส่วนของโบนัส วี ไอ พี นะครับก็ให้เรานะครับนี่ครับกดวิดีโอโฆษณาฟรีนะกดเข้าไปนะนี่ครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เลือกจำนวนนาทีนะครับในการที่จะไม่ให้โฆษณามันขึ้นตอนที่เราเปิดกล่องเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องใช้คะแนนนะในการแลกเปลี่ยนนะครับก็ลองคำนวณดูว่ามันจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มในการใช้คะแนนตรงนี้ในการแลกเปลี่ยนโดยที่ไม่ให้โฆษณามันขึ้นนะครับก็ลองทำดูได้เนาะก็วิธีการใช้งานประมาณนี้นะครับแล้วก็ยอดเงินที่ผมทำมาก็ได้ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะรอดูนะครับในส่วนของ หนึ่งพันหกร้อย บาทจะมาถอนเงินให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ